สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Forex นะครับ อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ ก็เกี่ยวกับตลาด Forex นะครับ อันนี้ ช่องของเรานะครับ พ่อมดการเงินเนี่ย เน้นให้แบบมีพื้นฐานนะครับ ที่แน่น เพราะเราเชื่อว่าการมีพื้นฐานที่แน่นเนี่ย จะนำไปสู่การต่อยอดได้อย่างแบบถึงที่สุดนะฮะ หรือว่าไปได้ไกลนะครับ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ ก็อย่างแรกตลาด Forex เนี่ย วันนี้จะมาพูดถึงปริมาณเงินของตลาด Forex นะครับ ให้ทุกคนดูตามรูปด้านล่างนี้เลยนะฮะ ตลาด Forex เนี่ยเรียกอีกชื่อหนึ่งนะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่า currency market นะฮะ ก็คือเป็นตลาดที่ค้าเงินตราระหว่างประเทศ แล้วก็ความใหญ่โตของมันเนี่ย บางทีถ้าพูดเป็นตัวเลขเนาะว่าการซื้อขายต่อวันอยู่ที่ หกจุดห้า ล้านล้านนะฮะ ล้านล้านนะ ดอลลาร์ หรือว่า ล้านล้านนี่ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น trillion นะครับ trillion อ่า ทีนี้อ่าเราลองมาดูนะฮะ ถ้าเทียบกับตลาดนิวยอร์กสต็อกนี่น้อยมากนะครับ แล้วก็ equity equity ก็ equity market ก็คือตลาดทุนนะฮะ อ่า ตลาดทุนนี่แหละ อ่า แล้วดูตรง Forex ตรงกลางเนี่ยเป็นแบบสูงเป็นภูเขาเหล่ากวานะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นตลาดทองคำก็ยังมากกว่าทองคำอีก เนื่องจากว่าตลาด Forex เองเนี่ย อ่า มันเป็นเรื่องของการค้าเงินนะ เงินเนี่ยใช้แลกเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นทองคำหรือน้ำมันก็ดีเนี่ย บางทีก็ไม่ได้ว่าไปใช้แลกเปลี่ยนตลอดนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นด้วยตัวของมันเองเนี่ย มันทำให้เกิดปริมาณการซื้อขายที่มหาศาล แล้วด้วยความที่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ทำให้ ปริมาณเม็ดเงินมันมหาศาลมากเลยเนี่ย มันทำให้แบบมี มีแบบกลุ่มก้อนคนจำนวนมากคนรวยๆนะครับ ก็เข้าสู่ตลาด Forex นะ เข้าสู่ตลาด Forex นะครับ Demand Supply ของตลาด Forex เนี่ยจะมีการผันแปรไปได้หลายรูปแบบนะครับ ไปได้หลายรูปแบบ ยกตัวอย่างเช่น อดอกเบี้ยนะฮะ สมมติว่าธนาคารสหรัฐเนี่ยประกาศขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ก็จะทำให้ทองคำเนี่ยลงเหมือนกัน เพราะว่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยพอเหมือนว่าเราถือเงินอยู่ใช่ไหมครับ มันจะมีผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ย ยกตัวอย่างเช่นธนาคารกลางเนี่ยให้สัญญาว่า ต่อปีนะเราจะ ให้ดอกเบี้ยคุณอยู่ที่อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พอมาปีถัดไปนะฮะ พอมาปีถัดไปเนี่ยธนาคารกลางอยากให้แบบทุกคนแบบเขาเรียกว่าดึงสภาพคล่อง ดึงสภาพคล่องจากระบบเนี่ยให้มันน้อยลงใช่ไหมฮะ ก็ประกาศขึ้นดอกเบี้ยจาก สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยตอนแรกตอบแทนมาสองบาท อ่า เงินหนึ่งร้อยบาทตอบแทนมาสองบาท แต่พอบอกว่าให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็กลายเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทตอบแทนมาห้าบาท ทีนี้เวลา อ่า คนรวยหรือว่าแบบบริษัทที่มีเงินเหลือมีเงินทุนอะไรจำนวนมากเนี่ย มันเขาก็ไม่ได้เป็นเงินหลักร้อยใช่ไหมครับ ตีว่า อ่า เป็นเงินระดับพันล้าน อ่า ระดับพันล้าน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพันล้านเป็นเงินเท่าไหร่ <laughs> มันเยอะมากใช่ไหมครับ เออ เดี๋ยวลองคิดเลยนะ กดให้เพื่อนๆดูนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพันล้าน อ่ะพันล้านนะ คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ล้านอะ ห้าสิบ ล้านอะ คือค่าดอกเบี้ยก็สามารถจ่ายค่าลูกน้อง จ่ายค่าโฆษณา จ่ายค่าอะไรโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มก็ได้แล้วนะครับ ก็ได้แล้ว มันก็เลยทำให้เกิดการโยกย้ายเงินครั้งใหญ่ พอมีการโยกย้ายเงินเนี่ย อ่า อย่างเช่นคู่ทองคำกับดอลลาร์สหรัฐนะครับ ปกติทองอาจจะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอ ธนาคารประกาศว่าดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นนี่ ทองคำนี่ไม่ได้เงินจากดอกเบี้ยนะ ทองคำนี่ได้เงินจากการเก็งกำไรนะ ถ้าใครเป็นแบบสายถือทองคำใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนก็จะย้ายเงินจากที่แบบเคยมีทองคำอย่างเงี้ยเป็นก้อนๆ อ่า สมมติว่าอันนี้เป็นทองคำนะฮะ เป็นก้อนๆ ก็ ขายทองคำทิ้งแล้วก็มาซื้อดอลลาร์แทน ขายทองคำทิ้งแล้วก็มาซื้อดอลลาร์แทน อย่างเงี้ยครับ เออ เพราะฉะนั้นนี่คือการวิ่งขึ้นวิ่งลงของตัวกราฟใน demand supply แล้วก็ในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ ในเรื่องของเงินเฟ้ออีก พอเงินเฟ้อมากๆ มันก็จะเป็นผลสืบเนื่องกัน คือธนาคารก็จะประกาศขึ้นดอกเบี้ย เพราะลด ปริมาณงานเงินเฟ้อ มันจะต่อกันเป็นลูกโซ่ เดี๋ยวอันเนี้ยเอาไว้เป็นในเรื่องของพวก อ่า micro macro economic ซึ่งจะทำเป็นแบบ อี พี ถัดไปถัดไปนู้นเลยนะฮะ เพราะว่าอาจจะเป็นภาพกว้างนิดนึงนะครับ แล้วก็พวกราคาน้ำมัน ราคาทองคำนะ สภาพเศรษฐกิจแล้วก็สงคราม อ่า อย่างเช่นสงครามเนี่ยวิเคราะห์ไม่ยาก สงครามเนี่ยมันบ่งบอกถึงความไม่แน่นอนนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวประเทศที่เป็นคู่สงครามก็ดี แล้วก็ประเทศโดยรอบและประเทศที่ได้รับผลกระทบ ยกตัวอย่างอย่าง อ่า เราอินเทนเลยนะครับ ก็คือสงครามรัสเซียยูเครน สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย คืออ่ะถ้าเราเป็นประเทศแบบ อ่า ยูเครนเลยนะฮะ เป็นประเทศยูเครนเลยเนี่ย ถามหน่อยว่าพอระบบเศรษฐกิจพังนะครับ พอระบบเศรษฐกิจพังอะไรจะเชื่อถือได้ในการแลกเปลี่ยน ถามว่าเงินเนี่ยมันสะพัดได้เกิดจากตัวเศรษฐกิจมันมาพยุง อ่า บริษัทห้างร้านต่างๆที่ยังคง ประกอบการดีอยู่ดำเนินการดีอยู่ใช่ไหมครับ แต่พอเกิดภาวะสงครามไม่สามารถประกอบการทำธุรกิจได้ พอไม่สามารถประกอบการทำธุรกิจได้ก็ไม่มีการซื้อขายนะ พอไม่มีการซื้อขายก็จะไม่มีความจำเป็นต้องแบบ มันไม่ใช่ไม่ใช่คือไม่มีโอกาสที่จะแบบใช้ตังค์หรือใช้เงินแลกเปลี่ยน เมื่อเงินแลกเปลี่ยนไม่ได้ก็เกิดการสะดุดนะฮะ พอเงินเกิดการสะดุดเสร็จปุ๊บ ก็ทำให้ อาจจะต้องเชื่อถืออะไรแทนล่ะ ก็คือ ไม่พ้นทองคำเพราะฉะนั้นคำว่า safe haven จงก็เกิดขึ้นกับทองคำนะตั้งแต่บัดนั้นนะครับอ่าถัดมาอันนี้เป็นเรื่องน่ารู้นะเป็นเรื่องจากในประวัติศาสตร์นะครับเออเดี๋ยวฟังประวัติศาสตร์แล้วมงนะก็คือระบบ Bretton Woods System เบวัตุเบ Bretton Woods System ออกเสียงออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ Bretton Woods System เนี่ยแต่ก่อนคือระบบการแลกเปลี่ยนของเราอ่ะมันไม่ใช่เป็นลักษณะลอยตัวหรือไม่คงที่นะแต่ก่อนมันเป็นลักษณะคงที่คือหลังจากเสร็จสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองนี่ตามรูปนี้เลยนะครับเสร็จสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยคือหนึ่งปีเก้า หนึ่งเก้าสี่สี่ หนึ่งเก้าสี่เจ็ดเนี่ยมีการ ประกาศระบบใช้ระบบ Bretton Woods ระบบ Bretton Woods เนี่ยก็คือหมายถึงว่าพอสงครามโลกมันเกิดขึ้นทุกอย่างพังพินาศพังทลายระบบอะไรเสียหมดมันก็ต้องมีการมารื้อฟื้น ระบบใหม่ก็คือแบบมาประชุมร่วมกันเนี่ยแหละมันก็ไม่มีอะไรมากนะฮะแล้วก็จัดตั้งว่าเราจะใช้กฎเกณฑ์ระเบียบแบบนี้ซึ่งระบบ Bretton Woods เนี่ยเป็นระบบทางการเงินนะฮะเป็นระบบทางการเงิน อ่าพอมีการประชุมปุ๊บณตอนนั้นเป็นจุดที่สำคัญมากเลยก่อให้เกิดองค์กรระหว่างประเทศเช่น ไอ เอ็ม เอฟ World Bank นะฮะแล้วก็ ดับเบิลยู ที โอ นะครับ ทำให้เกิดข้อตกลงนี้ขึ้นมาข้อตกลงตอนนั้นนะที่สำคัญคือให้ทองคำกับดอลลาร์เนี่ยกำหนดเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศทุนสำรองหมายถึงว่าอ่าอย่างลาวจะอาสมมติว่าประเทศไทยเนี่ยจะค้าขายกับบราซิลเนาะบางทีก็ไม่แน่ใจเงินของบราซิลเหมือนกันและบราซิลก็ไม่แน่ใจเงินของไทยเหมือนกันเพราะบางทีเราเราห่างกันมากเราแบบไม่ได้รู้จักกันไม่ได้แบบไม่ใช่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงกันไม่ได้เห็นศักยภาพเขาที่แท้จริงเราก็ไม่รู้ว่า เราจะเอาอะไรมาเป็นหลักประกันระหว่างกันนะครับตอนนั้นก็เลยกำหนดให้เป็นทองคำกับดอลลาร์เนี่ยคู่กันแล้วทำไมและทีนี้ทำไมไม่ใช้ทองคำแลกเปลี่ยนเพราะว่าสภาพของทองคำเองเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับการแลกเปลี่ยนมันหนักมันใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยใช้ดอลลาร์นะฮะเป็นการแลกเปลี่ยนและทีนี้ก็เอาดอลลาร์เนี่ยมาผูกกับทองคำไปเลยตอนนั้นก็คือหนึ่งออนซ์ของทองคำเนี่ยมีค่าเท่ากับสามสิบห้าบาทนะครับอ่าสามสิบห้าบาท ทีนี้พอมาปีหนึ่งเก้าหกศูนย์กับหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดอเมริกาขอยกเลิกนะข้อผูกพันว่าแบบดอลลาร์ขอไม่ผูกกับทองคำแล้วแยกนะก็คือตัวเองอาจจะเสียเปรียบอะไรบางอย่างเนี่ยแหละก็ขอยกเลิกซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่แบบน่ารู้นะครับ พอ สหรัฐอเมริกาขอยกเลิกดอลลาร์ออกจากทองคำเนี่ยจากระบบ Fixed System กลายเป็น Floating System ก็คือแบบจากคงที่เปลี่ยนเป็นแบบลอยตัวเลยพอเปลี่ยนเป็นแบบลอยตัวข้อผูกมัดต่างๆอย่างเช่นแบบอาไทยจะค้าขายกับบราซิลแต่ก่อนต้องแบบผ่านตัวกลางเรียกว่าดอลลาร์ตลอดทีนี้พอเราค้าขายกันมามากค้าขายมามากมันก็เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับเกิดเครดิตระหว่างกันว่างั้นเถอะจนทำให้ พอดอลลาร์ยกเลิกด้วยนะ พอดอลลาร์ยกเลิกด้วยนะ ก็ทำให้แบบไทยกับบราซิลแลกกันโดยตรงเลย เออ ไทยกับบราซิลแลกกันโดยตรงเลยว่าไทยแลกกับใครก็ตาม อย่างเนี้ยครับ มันทำให้เกิดระบบ floating system ทำให้เกิดการจับคู่ของคู่เงินอื่นๆนะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มานะครับว่าทำไมถึงมีเป็น เจ พี วาย กับนิวซีแลนด์ ออสเตรเลียกับ ยู เอส เอ หรือยุโรปกับ China หยวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ เพราะแค่คู่อะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้เราเออเกิดความเข้าใจนะว่าจู่ๆมันมาจับคู่กันได้ยังไงนะฮะ รู้ลึกรู้จริงนะครับ ทำเงินได้แน่นอนนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ